สวัสดีค่ะ อ้อมไฮโลนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ จานรีโมทลูกใสนิ่มพลิกรอบจานนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู ตูดสวยธรรมชาติเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ลูกเหมือนนะคะ มองไม่ออกเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะคะ เปิดสวิตช์นะคะ เปิดสวิตช์นี่นะคะ นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ ลูกค้าสนใจก็โทรมาสอบถามแม่อ้อมได้นะคะ ที่เบอร์ 0898276455 ค่ะ เนี่ยเสียงเพราะนะคะ เสียงธรรมชาติ